อย่าว่าแต่พี่ถังพี่เงินยังใส่ไม่ได้ <laughs> เสื้อตัวนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยเอาเอาถอดมาใส่เสื้อตัวเองสงสัยใครก็ใส่ไม่ได้แล้วเสื้อตัวนี้ <laughs> อะไรวะ ซื้อเสื้อมา ไหนแม่ดูสิคะโอ้ย เสื้ออะไรของมันวะเนี่ย <laughs> ซื้อเสื้อมาให้พี่ถัง พี่เงินยังใส่ไม่ได้เลยวะ เฮ้ยนับภาษาอะไรพี่ถังสั่งใส่ได้ขาเดียวถอดครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ถอดให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอ น่าสงสารมาก อืม แม่อุตส่าห์คิดว่าหนูจะหนาวมันเป็นเสื้อสำหรับ มันเป็นเสื้อหมาสายพันธุ์อะไรวะเนี่ย งงเลย <laughs> โอ้ยขำ ขำจุงเบย ดูตังนั่งหัวเราะอยู่ตรงนั้นตังมาแล้ว เดี๋ยวแม่ถอดให้ครับเดี๋ยวใส่ตัวเดิมดีกว่า <laughs> น่าสงสาร แกล้งหนูทำไมอะแม่แม่แกล้งหนูทำไมอะดูพี่ตังมาแล้วลูก ถอดให้หนูเลยค่ะแม่ขา คุณแม่ขาถอดเสื้อให้หนูเลยค่ะ น่าสงสารนะถอดเสื้อให้เงินก่อน อืมน่าสงสาร น่าสงสารน่าสงสารอ่ะแม่ถอดให้ครับดู ถอดให้ถอดให้